ปุ้ยปุ้งปุ้ย ปลาใน ปลาในตัวเนี่ย
ปลาในไง
ปุ้งปุ้ยปุ้งปุ้ย เพราะงั้นเราได้ปลาบึก ปลานั่นได้ปลาบึกไง เอาครับแหแรกแหแรกครับ พอโยนกับบ่าวปุ้ยผู้ได้สมานก็กันเอา โอ้ยพอรุ่น ได้ปลาข้าวได้ปลาข้าว ปลาข้าวขี้คม โอ้ยบ่าวปุ้ยพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวถนอมครับ น้ำห้อย ทีมงานอีสานดงน้อยครับ <laughs> ปลาบ้านโคกสาดครับผม
แม่นแม่น
เออ
ปลาดินสุดๆที่นี่เหรอแม่น
ครับเป็นตะคือบ่พญรุ่น
ว่าสิคือย้อนเหรอเบิ่งส่งก็ดีปลาบ่ไหลดอกจังสิตัวใหญ่แล้ว
เอา แม่นบ่
แม่นคิดว่าอยู่เด้
ครับผมเอาลองเบิ่ง
ว่าได้เล่นวิธีตามราคาบัตรล่ะ
สิมันบ่มัน
อีกลอกว่า
เออคันบ่มันบ่ลงเด้อคันบ่เป็นตาได้ก็ส่งมัน <laughs> คันบ่มันก็สิยืนเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
เอาเลยเอาเลยว่าติ
เออ โอ้ น้องเป็นแนวยาวพี่น้อง น้องยาวเป็นคว้างไปคู่หวยนี่ เอาถ้าประสบผลงานกันครับ
ครับพี่รุ่นครับ
เอาทีมงานอีสานหน่อยครับบ่าวถนอมมาแจมมือนี่ก็ได้
วันนี้มาลงปลาบ้านโคกซาดครับ
โคกซาดโคกซาดครับอำเภอวาปี
เว้ยเออบ่แม่นเด้
ฮะ
ไอ้จัตุ
อาจจะตัวเตะเอาอาจจะตัวจะได้จังไกลวาปีแท้ อาจจะตุลพัฒน์นะครับเนาะ
ได้ป่ามาลูกไหม
เขาเย่เย่อิงใครลงตอนนี้ นี่โรงเรียนบ้านนนทอดน้องเงี้ยวๆนี่ ปลาหลายเด้อในโรงเรียน
ครับ ทีมงานกำลังเตรียมหางแหครับรอลั่นคล้องครับเพราะคล้องมุ่งทะเลกับสวดซาดโลดแล้วครับพี่น้องครับผม เอาสวดซาดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวหน้อมห่างกล้องกับพ่ท่านครับไว้ขนาดพอลั่นคล้องหึมเธอเดียวครับ ปลาได้ลบหัวสุกหัวส้นขี้แตกขี้แตนละครับ เอาครับแหแรกแหแรกครับ พอโยนกับบ่าวปุ้ยผู้ได้สมานก็กันเอา
เทียบกันคันบาทแรกกันนี่ กันนี่ก็แสดงว่าหมา
โอ้ยพญรุ่น ได้ปลาข้าวได้ปลาข้าว ปลาข้าวขี้คม โอ้ยบ่าวปุ้ย ตีแห ก็แต่อยากอายแต่ว่าแหใหม่ โอ้อุ้มขึ้นเลยครับ
ไอ้ของแท้
โอ้ ปุ้งปุ้ยปุ้งปุ้ย
ตัวตาม
ปลาในตัว ปลาในตัวเนี่ย
ปลาได้ไง
ปุ้งปุ้ยปุ้งปุ้ย เขาเรียกปุ้งปุ้ย
เตรียมแล้วห้องมาแล้วมาแล้ว
ตัวไป
ทีมงานก็เริ่มมึยขึ้นมาแล้วเปลี่ยนสีหน้าแล้วบัดนี้ เสียต่อยพี่น้องเอ้ยแก้แหอยู่พุ่น บ่มาน้ำงูเถื่อ ให้มันแล้วแรงคือหมู่เด้อบ่าวแยมเอ้ยอย่าสิไพ่ของเป่าเข่าป้องเมื่อเด้อกับลูกสาวลา <laughs> ป้าส่วนเมื่อคือเว้าเรื่องโซ่ไว้แท้ เบื่อก็เป็นติ ผมนี่ก็อบตงาครับ พญรุ่น บ่าวปุ้ย แม่วันศิลป์อดบ่ได้ครับห่างแหนำน้ำหมู่คือกันครับผม พากระตึกแหเป่าแล้วนั่น เอาต่อยเอาต่อย
บ่าวแหยมก็สู้บ่ยอมโลลาคือกันเด้อให้มันแล้วแรงแล้วง่ายเด้อบ่าวแหยมเอ้ยลูกเมียทาอยู่บ้านพุ่น
เอาคืนเอาคืนปลามันใจขาดแล้วนั่น เอาคืนปลาสิใจขาด
ครับนี่ก็คู่สาวทงหน้าบ้านเฮาครับย่ำแรงก็เป็นจังซี่ล่ะครับหาตึกแหลงหนองนั่นหนองนี่กันล่ะครับ ฟังตามข่าวตามสายครับไปส่วนกันไปส่วนกันม่วนซะล่ะครับ วิถีอีสานบ้านเฮาครับผม ครับพี่น้องฟังตรงขามก็มีย้อนสะดุ้งพร้อมครับผู้สาวครับสู่บ่ถอยคือกันล่ะครับบ่ยอมขึ้นคือกันเราก็ได้บ่มันเต็มเข่งแล้วหรอบ่ครับผม ครับคนก็เริ่มเมื่อยเริ่มล้าแล้วครับปลาก็เริ่มอ่อนเริ่มซ่าเริ่มเบาบางไปแล้วครับบาดนี้ก็ได้ ผู้ละคนก็เริ่มอวยเริ่มกลับแล้วครับพอได้ป่นได้แจ่วพอได้ต้มได้แกงครับแล้วแต่ผู้หมานผู้บ่หมานครับผู้หมานคักก็มีได้ฮอดปลาบงปลาบึกครับผม
ดีกว่าอยู่เปล่า
ครับ แถวเขตใกล้กันก็มีหลายหนอง ลงหลายหนองครับ หลายตำบลครับ มื้อเดียวกันชนกันก็คนก็สิบ่หลายเต็มที่ปานใด ผู้ใดมั่นใจว่าหนองใดเคยได้ หนองใดเคยหมานก็ต้องไปหนองนั้นหนองนี้ล่ะครับ นี่คืออีสานบ้านเฮา อันนี้หาเงินส่วนหนึ่งเข้าบำรุงวัดครับผม บ้านโคกสะอาด อำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
พ่อใหญ่เราได้ปลาบึก ปลานั่นได้ปลาบึกใหญ่พุ่น เพิ่งนำพ่อใหญ่รุ่นเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผู้หมาน บ่มานำนี่บ่แล้วเที่ยงแล้วบ่ายคักนี่ หลายเติบ หลายเติบ แหเพิ่นนี่คือหมานตะกระดุมแท้พุ่น กระดุมเข้าดากแล้วนะ นี่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ซุ่มหาบ่หมานต้องมาเป็นพ่อครัวว่าซั่น เพิ่นสิบ่ให้กินนำ เฮ็ดจั่งใด ต้องอาศัยบารมีพ่อรุ่นเด้ บาดนี้มาเอาแฮงแลกตัวบาดนี้เว้ย <laughs> อันนั้นบ่าวปุ๋ยกับสาวปุ๋ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ อาจสิก้อยปลาสู่กินบัดนี้ครับ
ก้อยปลาใส่มดแดง
บ่าวถนอมในกองเชียร์ดอก
กินนำกันล่ะพี่น้อง บ่เฮ็ดจั่งใด
ครับผม
อาศัยนำปู่นี่ล่ะ
ปลาหยังล่ะบ่าวปุ๋ยนี่
ปลา
ปลานวลจันทร์บ่
ปลาหยังปู่
ยี่สกบ่ อันนั้นยี่สก อันตัวใหญ่ๆกว่าหมู่ได้มื้อนี้มันปุ้งปุ้ยเนาะ อันปลาในเนาะ เป็นตะไคร่เต็มท้องเนาะตัวนั้นยายรุ่น เอาไปปล่อยสาหรือบ่
บ่ทันลงไปสา เอาช่วงเวลามันก่อน
ลองเบิ่ง เอาลองเบิ่งซะก่อนสิรอดหรือบ่รอดบัดนี้
แม่นๆ
เอาจะมากินนำกันพี่น้อง เอาแม่ครัว พ่อครัวกำลังลุยอยู่ หน้านี่ล่ะ เถียงนาน้อย พ่อใหญ่รุ่นนี่ล่ะ
มื้อใดมื้อหนึ่งก็ต้องหมานล่ะ
แม่น อดเอาเด้อบ่าวปุ๋ย ว่าเพิ่นว่ามีตัว
ถืกบ้านปลาหลายๆนี่หมานแท้
โอ้ย กันยังอยู่บ้านโคกกลางกับบ้านนาเล่าดีบ้าน
ย่างลงเหยียบก็ได้กันบ้านหลายๆ
เฮ็ดเฮียเฮียก็ซื่อๆก็ได้ ปลาสองหนองนี่
โคกกลาง
พวกแม่นโคกกลางกับบ้านนาเล่านี่ ปลาไหล
เพื่อเราได้ไปซื้อแหอะไรเฮ็ดจังได๋
ซื้อแหไปตึกก็บ่หมาน
ครับ บรรยากาศหน้าแล้งครับ ดอกสะแบงกำลังบาน จักหน่อยก็โลนเนาะ
สาบ่าวถนอมคือหมานอยู่ ปลาบึก เอาจังได๋ล่ะก็ปลาบึกมาขายแต่มาดันลงแต่หึง
อ่ะ พี่น้อง ห้างนี่ละ
ห้างหยังล่ะพ่อใหญ่รุ่น ห้างมิมติ โอ้ มดแดงตัวเนี่ย
โอ้ ไข่ผัก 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 ระวังเหี่ย
โอ้ ห้อยได้ห้อยแม่เป้ง
โอ้
ตาย ตาย คักขนาดบัดนี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย จอวะ
กรรมวิธีการสิได้กินบ่ธรรมดาตัวนี้ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย หนีแม่ลูก หนีแม่ อย่าให้มันกัดไข่เด้อ นี่ครับ แดงคั้นส้ม โอ้ย ทรมานเหลือเกิน บ่าวปุ๋ยเอ้ย เท่าสิได้กิน ลำบากใจ
เต้นดอง เต้นดอง เต้นดอง
ถือบ่ได้
นี่ละ ยองไป ยองไป ยองไป
ตากล้องก็ได้นำหามดแดง 3 กิโลพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กว่าจะมาพ้อ
เอาเสียมาพ้อฮังมดแดง
ปุ๋ยมื้อนี้นี่
ปีนี้ฝนตกซ่า มดแดงก็บ่ค่อยมีฮังปานใด
แม่นแม่นแม่น ไข่ก็สิบ่ทันโฮม
มีแต่ฮังห่าง
ไปเฮา ไปเบา ไป พออยู่บ่
พอ พอ
ไปกันเนาะ ไป
จอดเลย
ไปปรุง ไปปรุง
ไป ไปบัดนี้ เอาคั่น คั่นบัดนี้ คั่น พอคั่น คั่นส้มบ่พอ บักนาวใส่อีก
โอ้ ตาบอดลงมือเด้นั่น
แม่นบ่
โอ้ย ตาปะยังเดียว
แม่นว่านั่นนะพี่น้อง
หัวไชไข่ก็ใส่ได้เนาะ ตะไคร้
มดแดงกัด
มดแดงกัดไข่บ่ ค่อยๆ หลบบ่เด้อ อย่าไปตีแฮงเด้อ
บ่แม่นสิหามไข่ขึ้นฮังบ่ไหวเด้อ
ตายทั้งคน ตายทั้งคนทั้งมดแดงนั่นน่ะ คันมดแดงกัดเฮ็ดแฮงนั่น
ฮะ พอแล้วพี่น้องที่
เอาหม้อมาจะต้มน้ำนั่นนี่ล่ะ
แต่กี้บ่มีน้ำเนาะ
ปั้นน้ำนัวออกครับนี่ ว่ามันเหล่าโท่รถบัดนี้
แม่นๆ คุณดูตัวน้ำแซ่บตัวนี้ไป
อู อูจักหน่อยติ
แม่น ให้มันสุก ค่อยเอาไปเฮ็ด
แต่กี้บ่มีน้ำ แต่ตอนซอยใหม่ๆ มดแดงยองเอาน้ำออก
นี่
เครื่องสำมะโนครัว โอ้ ใบอันนี้เป็นตากินดีเนาะนี่เนาะ อีตูไทยบ่
แม่น ของแท้
ใบขิงๆ แต่ว่าแห้ง ขิว หอมแหม บ่ผิด
หอม
น้ำปั้นมันคั่นเอาลงหม้อครับ เสียมเข้าไปบัดนี้ เมียดึงหูทางหลัง อย่าหยอก อย่าหยอก พุ่นน่ะ ทั้งแซ่บ
ปลาแดกพี่น้อง ลงไป
โอ้ หลายครัวครับ นี่ตู้ก็คุ้มพุ่นบัดนี้ ปิ้งปลาขาวนา
ข้าวคั่วครับ มันปูค่อยย้อยคือเบาไอ้เห็ด มืออยู่ในกูโกวันคักเลย
แซ่บคักนี่เนาะมื้อนั้นเนาะ
โอ้ย ดึงหูออก อย่าหยอก อย่าหยอกคุณนี่
ผงแซ่บผงนัวลงไป
ลูกโดดครับ ซอย
กาแฟลง
หอม ใบหอม
แม่ค้า แม่ค้า ขอหอมหน่อย หอมไม่มี มีแต่ผักตบ ว่าติ ไม่ใช่หอมอย่างงั้น หัวหอม ว่าติ
น้ำปลาครับ
ปลาแดกใส่น้ำไปหน่อยเบาๆ
หยอดจักหน่อย
เจ้ เอา หาปลาแดกมาเฮา
เพราะว่าเจียวมาใส่แล้ว
อย่าใส่คนแห้งนั่นแหละ มันสิขวมตกเตียงเด้
ปลาแดกบ่มีพุ่น
เจ้ ปลาแดกปลุกมาอยู่ตู้มา
เอาได้ที่แล้วครับบัดนี้
อ่ะ ชิม ชิม
ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว โอ้ สุดยอด น้ำลายแตกก่อนเหรอ
เฮ็ดไปคู่ 200 ไปบึบเข้าไป
เป็นไงลูก
สุดยอดหอยปลาย ห้องแซ่บ
ชิมไหมวัยรุ่น
น้ำยำฟ้าวเรื่องบ่แดงสิกัดพ่อ บ่ได้พ่อกินจะฟ้าวไข่ เพิ่นยังรุ่นแซ่บครับ ถงถง
บ่มีลูกโดดเนาะ
นั่นก็จัดแล้ว
มีแต่ลูกโดดแห้งอะ ลูกโดดสดบ่ทันมา
อื้อหือ
เป็นได
โอ้
จังบ่
จัง
กระเป๋ายาไผเป็นไผเนี่ย
อะไร
คักคัก
เดี๋ยวต้มปลาเด้อเจ๊
อันนี้บ่าวหนอมอยู่เบื้องหลังเด้อพี่น้อง เบื้องหลังของการถ่ายทำ
เจ๊
ทีมงานอีสานดงน้อยครับผม
ว้าย อย่าเด้อว่าปุ้ย ตกงานได้เจ้าก็ได้เจ๊
บ่ได้กินข้าวเด้
อยู่นี่ 90 บาท
พอดีเหมาก็เหมาเด้อเจ๊ แซ่บๆ ของบ่าวปุ้ย
สุดยอด มาพี่น้องครับ
พี่น้องมามื้อนี้ บ่าวหนอมมาแจมทีมงานอีสานดงน้อย ว่างหันมันบ่กินแล้ว ผมว่าลืมฝากกล้อง ฝากช่องว่าซั่น บ่แม่นดอก ค่อยฝากทีมงานอีสานดงน้อยบัดนี้
มาพี่น้องเอฟซีของบ่าวถนอม
ครับผม
ไปกินของกันมื้อนี้ ก้อยปลา
สุดยอด สุดยอดครับผม เปลี่ยนบรรยากาศทุ่งเด้ เออ มากินข้าวอยู่ทุ่ง เออ ยากอยู่ครับ
กินข้าว
อากาศ
ห่มน้อง
กำลังเสี้ยวเอาจักหน่อย แต่ก็ยังฝนสิตกอยู่ล่ะ มา มา ไผบ่ทันกินจะฟ้าวเป็นหยังครับ สุดยอดอีหลีก้อยปลาบ่าวปุ้ยนี่ก็ได้
ยังอยู่บ่พ่อวะ
ขอบคุณผู้ก้อย ขอบคุณผู้ตึก ขอบคุณผู้เสริม
บ่าวปุ้ยคือสิเป็นตาแซ่บคักแท้
ปากคนใดพี่น้อง
แซ่บจนมาบอก
มันจะทอดเรา
จ้า มีแต่แนวแซ่บ
ๆ ป้าพ่อเฒ่าไปจากสารอยู่
บ่าวถนอม แฟนคลับอีสานบ้านดงน้อยหมู่นั่นล่ะ มาเด้อ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันอยู่ทุ่งนา
โอ้ เป็นเบา
คักๆ แซ่บ บ่ทันได้ลาดอก กำลังแซ่บ ตัดโลด มันสิ ผู้ถือกล้องสิหิวข้าว
เรียกตัวน้องนุ่งว่าติ
เออ จังสิสั้นล่านำกลดอก น้องนุ่งมากินข้าวก่อน
เอาไปเนี่ย
ท้ายแล้วบ่ต้องไหว้ดอกของเฮาน่ะ สาดไปโลด
ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับ ให้เกียรติติดตามรับชมตั้งแต่ต้นชนปลาย ตั้งแต่เริ่มหาปลาตึกปลาครับ จนมาเฮ็ดกับข้าว กินข้าวอยู่ท่งอยู่นา ทีมงานอีสานดงน้อยครับ บ่าวถนอม เรือนงามนะครับ จะสิจากลาไปก่อนพร้อมทีมงานอีสานดงน้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฮักกันอย่าฮักหลาย ฮักน้อยๆ แต่ฮักกันไปดนๆ นะครับ คลิปนี้จากลากันไปก่อน คลิปหน้าพ้อพี่พ้อน้องอีกคือเก่า คลิปนี้อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน สวัสดีครับ